นะฮะแต่ภายในงานนะครับ ก่อนเข้างานเราก็จะมีจุดคัดกรองนะฮะ
ช่วงนี้ก็ฟังเพลง
โควิดนะครับผม
ให้กำลังใจไปก่อนแล้วกัน
อ่าอันนี้เป็น
กดเลยค่ะ
เจ๊กิฟต์นะครับผม
ได้แล้วค่ะเดี๋ยว
เราทำถูกต้องนะครับ ตามทุกอย่างนะฮะมีจุดคัดกรองนะครับ
ค่ะ
วัดอุณหภูมินะครับล้างมือก่อนเข้างานนะฮะ
ใส่เบอร์โทรแล้วยืนยันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใส่เบอร์โทรเลยค่ะ แล้วก็ยืนยัน
นี่คือสองสาวสุดสวยแห่งวงบัคเซ็นเตอร์นะฮะ
ที่ท้อแท้
โสดค่ะ
ก็เพียงแค่คนหนึ่ง
ทุย
จะ
เรามาดูบรรยากาศตรงอื่นกันนะครับผม
คิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
อันนี้ อันนี้จะเป็นซุ้มส้มตำนะฮะ
หมุนวนร้องไห้
มีซุ้มส้มตำด้วยนะครับผมโดยเจแพทของเรานะครับฝีมือจัดจ้านมากในย่านนี้
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
นะฮะสั่งตรงมาจากนครนายกนะครับผม
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ปวดเอวมาก
ในวันที่โลกร้าง
ขอบคุณพี่สาวสุดสวยด้วยนะครับผมที่มาช่วยในวันนี้นะฮะ
ความหวัง ให้ว่า ไม่ขาดมันหาย
อันนี้จะเป็นซุ้มหมูหันนะฮะ มีซุ้มหมูหันเอาคนย่างไปไหนวะเนี่ย
ใคร จะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ
มีซุ้มหมูหันด้วย อันนี้เป็นซุ้ม
ให้ฉัน
บาร์บีคิวนะครับผม
ได้เริ่ม
ขอบคุณจากทีมงานบ้านหมี่ด้วยนะครับผม
ต่อสู้ อีกครั้ง บน
เป็นบาร์บีคิวนะครับอร่อยมากครับ
หน ทางไกล
ยอด
กำลังใจ
บรรยากาศภายในงานนะฮะ
จากใครหนอ ขอเป็นทาน
อันนี้
ให้ฉัน
พริกสิงห์บุรีนะฮะ
ให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ
ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในนะครับผม